สวัสดีครับ
เฮ้ สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับเรายังอยู่กับน้ำมันเครื่องระดับโลกอยู่นะแบรนด์ระดับโลกนะครับยี่ห้อ
ใช่ แบรนด์ดังของ
อะไร
ยี่ห้ออีเอ้ยปีโตนะ
<laughs> มีเลยอีโตนัสมั่วแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมากับตัวที่เป็นเกรดนะครับกึ่งสังเคราะห์นะครับเป็น semi-synthetic นะเป็นกึ่งสังเคราะห์แท้ๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีทั้งรถเกียร์และก็รถออโต้นะ
รถออโต้
กับหัวแล้วนี่ออโต้นะครับบวกเฟืองท้ายด้วยเป็นชุดเลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของคุณภาพตัวนี้ก็จะเทียบเท่าพวกคัตตอนป๋องทองแล้วก็พวกวาวลินป๋องทองนะครับ แล้วก็ในส่วนของโมตุนที่ทางร้านจำหน่ายอยู่ที่ขายเป็นกึ่งสังเคราะห์จริงๆตัวนั้นเนี่ย ยังไม่ใช่กึ่งสังเคราะห์แท้นะครับ
ใช่
เหมือนก็มีส่วนผสมต่างๆที่ทำให้ต้นทุนมันถูกลงมานะครับไม่ใช่เป็น semi-synthetic แบบตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับถ้าคุยกันเรื่องคุณภาพตัวนี้เหนือกว่านะครับเหนือกว่าโมตุนนะครับคือโมตุนเขาก็มีทำแหละแต่ว่าทางร้านไม่ได้นำมาจำหน่ายเพราะราคามันสูงเกินไปนะครับ
ตัวนี้หน่อยกว่า ใช่
ซึ่งถ้าต้องการคุณภาพที่เป็นกึ่งสังเคราะห์แท้ๆเนี่ย
คุณว่าไหม
ตัวนี้ คุณภาพดีแน่นอนนะครับผม
แน่นอน
และราคาก็ชนกับพวกกลุ่มคัสตอนนะครับตัวนี้นะครับใกล้เคียงคัสตอนป๋องทองแต่ตัวนี้
คัสตอน
ถูกกว่าป๋องทองเยอะแพ็คชุดเนี่ยนะครับผมน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกต่างหากช่วงนี้นะครับ
โปรโมชั่น
ซื้อตัวนี้หนึ่งลัง
ใช่แถมผ้าเบรกสองคู่
ได้ นี่ได้สองคู่นะผ้าเบรกยี่ห้อ UKT
เค ที่
เป็นผ้าเบรกไทยแลนด์นะครับ
ผ้าเบรกของไทย
เนี่ยโอ้ถ้าช่างซื้อไปเนี่ย ไปเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยได้สองคู่นะครับเท่ากับได้เขาเรียกอะไร จะเปลี่ยนเป็นเงินมาได้นะก็
ได้ เห็นเป็นงานได้200
200กว่าได้นะเพราะคู่หนึ่งก็น่าจะเปลี่ยน 120 104อะไรเงี้ยถ้ากลับซื้อหนึ่งลัง
คุ้ม คุ้ม
ได้เงินกลับมา200กว่าบาท ถูกไปเยอะเลยนะครับยังไงก็คุ้มค่ากว่าพวกกลุ่มคัสตอนหรือวาลินมากมายนะครับตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกันนะครับทั้งตัวออโต้เนี่ยราคาถูกอยู่แล้วด้วยแต่ก็ยังแถมมาเบรก2คู่เหมือนกัน
ใช่
โอ้โหถือว่าแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมยังไงก็
กระจายกับเป็นจริงชุดนี้
แล้วก็ตัวปิโตรนาสเองทุกตัวนะครับหรือเป็นตัวนี้ก็แล้วแต่เนี่ยลูกมันใช้น้ำมัน กรุ๊ป2ทั้งหมดทุกตัวนะกรุ๊ป2หมดเลยอ๋อกลับหัวอ๋อโทษทีนะ <laughs> รับรองเหนือกว่าหลายๆแบรนด์แน่ๆเพราะที่เหลือคัตตอนปตทบางจากฮอนด้าทุกอย่างใช้น้ำมันกรุ๊ป1ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นปิโตรนาสเนี่ยเป็นน้ำมันกรุ๊ป2จะสะอาดกว่าทุกๆแบรนด์นะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้ด้วย มันจะยืดอายุยาวกว่าอย่างเช่นปตทเปลี่ยน 3,000 โลเนี่ยจะไป 3,500 โลประมาณนี้ ดีมีประโยชน์ ใช่ไหม
คุ้ม
ใช่คุ้มค่ามากงั้นก็
คุ้ม
<coughs> ฝากลูกค้าช่วยอุดหนุนสินค้าปีโตนาสด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับรีบปิดเลยรีบปิดเลย
ไม่ใช่ขอบคุณค่ะ
จบแล้วกว่าจะจบได้